สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้นะครับผมพาไปชมเกมลีกของบราซิลนะครับ เยาวชน ยู ยี่สิบ ของบราซิล ลงแข่งขันเวลาตีหนึ่งตรงนะครับ เป็นการพบกันระหว่างซานโตสเยาวชนนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของ กัวลานี่ เอส พี นะครับ เยาวชน คู่นี้นะครับสถิตินะครับก็พบเจอกันมาทั้งหมด ห้า เกมนะครับ ก็เป็นฝ่ายเจ้าบ้านซานโตสนะครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง การันตีการมี สอง ประตูไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมทั้งการันตีการมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่ จาก ห้า เกมหลังสุดด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดู สิบ ครั้งหลังสุดนะครับของเจ้าบ้านซานโตสนะครับ ก็ชนะ เจ็ด แพ้ สาม นะครับ ไม่มีเสมอ ส่วน สิบ ครั้งหลังสุดของกัวลานี่นะครับ ก็ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ เจ็ด นะครับ ตอนนี้นะครับเรามาดูราคาแฮนดิแคปเปิดมาให้เจ้าบ้านซานโตสเป็นฝ่ายต่อ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดห้า ให้เจ้าบ้าน จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดสี่ ให้ทีมเยือนนะครับ ปัจจุบันราคาแฮนดิแคปได้มีการขยับไหลให้เจ้าบ้านซานโตสเป็นฝ่ายต่อ หนึ่งจุดห้า นะครับ หรือว่าลูกครึ่ง จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดห้า ให้เจ้าบ้าน จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดสี่ ให้ทีมเยือนนะครับ เรามาดูสูงเต็มเวลานะครับ เปิดมาที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ หรือว่า สอง ลูกครึ่งควบ สาม จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดสอง ให้ฝั่งสูง จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดแปด ให้ฝั่งต่ำ ปัจจุบันราคาสูงเต็มเวลาได้มีการขยับไหลไปเป็น สาม ลูก จ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าสี่ ให้ฝั่งสูง จ่ายน้ำ ศูนย์จุดเจ็ดหก ให้ฝั่งต่ำนะครับ ต่อมาเรามาดูราคาพูกันบ้างนะครับ ราคาพูราคาเปิดมาจ่ายให้เจ้าบ้านชนะ หนึ่งจุดสามเจ็ด พูเสมอเต็มเวลาจ่าย สี่จุดสองศูนย์ พูทีมเยือนชนะจ่าย หกจุดสองห้า นะครับ ปัจจุบันราคาพูได้มีการปรับขยับไหลไปแนวทางเดียวกันกับราคาแฮนดิแคปเลยนะครับ ก็คือจ่ายให้เจ้าบ้านชนะปรับลดลงนะครับ จ่าย หนึ่งจุดสองห้า พูเสมอเต็มเวลาปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จ่าย สี่จุดเก้าห้า พูทีมเยือนชนะก็ปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ จ่าย เก้าจุดสองห้า นะครับ ก็แทบจะปิดโอกาสทีมเยือนเลยครับ ที่จะบุกมาต่อกรหรือบุกมาเอาชนะทีมเจ้าบ้านไปได้ ก็จากเรทราคาไหลนี้นะครับ ผมจะให้ทัศนะว่าราคาพูชนะของหน้าบอลต่อจ่าย หนึ่งจุดสองห้า ของบอลที่ต่อลูกครึ่งนะครับ ก็ยังการันตีอยู่ในหน้าของบอลต่อที่จะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้ อีกทั้งพูเสมอเต็มเวลานะครับ ยังจ่ายถึง สี่จุดเก้าห้า นะครับ ก็ยังสนับสนุนอยู่ในหน้าของบอลต่อ สนับสนุนให้มีสกอร์นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ วี ไอ พี วันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกซานโตสเยาวชนนะครับ ครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ เป็นกลุ่มฟรี รับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใคร แอดไลน์มาได้ที่ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับทาง สี่สิบห้า นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวัน ค่าบริการเพียงวันละ สิบห้า บาทนะครับ ท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ที่เด็ด ห้า คู่ต่อวันนะครับ เพียง สิบห้า บาทเท่านั้น ท่านไหนสนใจรับทัศนะแบบรายวันนะครับ สามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ที่ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด กันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ขอให้สมาชิก วี ไอ พี ทุกท่าน โชคดี ขอบคุณครับ